นี่คือเสียงที่บ่งบอกว่าหลุมสิวของคุณกำลังจะตื้นขึ้น เพราะเป็นเสียงของพังผืดที่ถูกตัดขาด และนี่ก็คือผิวหน้าหลังทำ1เดือนครับ ผิวฟูหลุมสิวตื้น หน้าใสขึ้นได้อย่างชัดเจน โดยการรักษานี้เรียกว่าโปรแกรมฉีดฝังคอลลาเจนเพื่อรักษาหลุมสิวครับ โดยเราจะใช้เข็มทู่ในการตัดพังผืดให้ขาดออกจากกันก่อนที่จะฉีดฝังคอลลาเจนเข้าไปในช่องว่างของพังผืด 1 ก็เพื่อบล็อกไม่ให้พังผืดสร้างใหม่ 2 ก็คือช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน สร้างผิวขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของคนไข้เอง เพื่อผลลัพธ์ในระยะยาว ถ้าถามว่าเจ็บไหม ฟังจากเสียงคนไข้เองจะดีกว่าครับ
ก็ยังคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้พอทนไหวครับ เมื่อกี้มีทำ subcision ครับ ตัดพังผืดคือแบบเสียงดังสะใจมาก แต่ไม่เจ็บ อันนี้ยืนยันเลยว่าไม่เจ็บ คือตอนที่เป็นฉีดจุดๆอ่ะ น่าจะเจ็บกว่าด้วยซ้ำ
และนี่คือเสียงและใบหน้าที่มีความสุขของคนไข้หลังจากที่หลุมสิวตื้นขึ้นไปแล้วครับ
วันถัดมาคือมีแค่รอยช้ำนิดเดียว แต่งหน้าออกงานได้ปกติ ชอบมากอ่ะ มีคนถามตลอดว่าทำอะไรมาหน้าฉ่ำจัง หลุมสิวก็คือดีขึ้นมากอ่ะ เหมือนสุขภาพผิวโดยรวมของเราอ่ะ มันดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวสำหรับใครที่ไม่มีเวลาพักหน้า แต่อยากรักษาหลุมสิวให้ตื้นขึ้นเร็วๆ และได้ผลระยะยาวจากคอลลาเจนที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง อันนี้อำว่าตอบโจทย์มาก ถ้าใครสนใจทักไลน์ของ Mirabel Clinic ไปได้เลยครับ